ไม่พี่น้องเมืองไกลๆกันนะใหญ่ ซื้อหยังก็มื้อนี้
แค่ว่าค่ะ
เจแพ้ว่า
รู้สึกมันอกมันใจ
อันสีเว้าก็สีว่าอ้ายบุรีแหล้วเนาะ
เป็นไง
แก้มก็คือหมักปีพวนอยู่ดอก ปากก็เสียสีคือหมักกระเทศ รวมๆกันแล้ว คือคนบ่นิ่งบุ่มไปจังซั่น จักว่าแต่งจักได้จากผู้ใดแต่งให้ดอกเอาพิจารณาสังขารรูปลักษณ์กันเอาสองคนกันแล้วกัน
มันแต่งเอง
แม่นบ่
เขาจะไปจ้างผู้ใดแต่งหายเขามีฝีมือในการแต่งหน้าพระนกพงศกรจ้างผู้ใด
ซ่อนมาเบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้สอยเบิ่งได้เบิ่งได้ป้า ไปยัง
มันสิบุ่มดอกเว้ย
ของแท้เพื่อดึงเมืองแค่บาทกันดู
ไปยังคือว่ามันสีบุ่มบ่เป็นแต่อย่างหัวแท้
บาทหนึ่งนะนี่
ฮะ
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
โป่งที่สุด
โป่งสุดในประเทศไทย
โป่งที่สุดคือเอาท่องมาแล้วรีดแล้วรีดอีกมันโป่งที่สุด
โอ้ยโปง
มันจังเสียนไง
โปงบ่โปงกับ
ขายกับบ่กล้าขาย
ไปยังคือประกล้าขาย
เพราะว่ามันเป็นเงินที่ได้มาจากที่น้ำพักน้ำแรงเจ้าของ
อ๋อนำมาไม่ได้เจ้าของ
น้ำพักน้ำแรงเฮ็ดหยังเอา
กระโกงน้ำเงินหมูเจ้าเนี่ยโกง น้ำพักน้ำแรงข่อย
ว่าเป็นวักจองขับรถเอาเล่นตลกเอา
บ่แล้วผู้ไม่ผู้อื่นบ่ได้มาซอยเด้
บ่ดีดีเด้บ่เป็นไทยไปน้ำต่อเด้
แม่นบ่
ไปใส่
ไปใส่กระสร้างล่ะหมายถึงว่าเดินหน้าไปต่อด้วยกันนี่บ่เป็นไทยเดินหน้าไปต่อน้ำเลยดิ
โอ้ยเนาะ
ไม่อย่างอี
กูก็หูอยู่ดอกว่าเล่นไพ่ดีก็ได้ มึงก็สิปล่อยให้มันอักเสบพุทธิ
โอ้ย ว่าสองข่อยซ้ำนี่
เออ
เจ้าของไม่ใช่แต่งเขาบ่มีตุ่มมองเลย
กูไปก็ดอกสู
ฮอดบ่มีตุ่มมองแล้วมันด้านหมดแล้วเป็นน้ำอื่นแล้ว
ผู้ใด
เอ๊ะแต่ง
ไม่ใช่แต่งสิไปเล่นไพ่จังไหน
เฮ้ยตีตะหมาดบ่ลูกจักเทียปวดเงี้ยวกับบ่ลูก
มึงอย่ามาหาเว่าว่าแม่มึงอย่ามาหาเว่าว่าแม่กูไปทัวเด้อ
เอา
มึงหูบ่แม่กูเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานหลังนางบี
เราจะต้องพักผ่อนหลายๆเราจะต้องนอนตะเวียงตะเวน
อีหลีนอนแต่เป็นอีหลี6 โมงเช้าเราเริ่มนอนแล้ว
<laughs>
เอ๊ะ
ตื่นอีกเทียตอนไหน
ฮะ
ตื่นอีกเทียตอนไหน
ตื่นอีกเที่ยว6 ทุ่ม จะได้แล้วก็เริ่มแล้ว
เริ่มยัง
มาแม่ไปหน้าบ้านมองเก้า งวดหนึ่ง
งวดหนึ่งกูขับรถมา กูบีบแต่ใส่ เฮ้ยเห็นยังกันว่า
ก็จะอธิบาย
กูกำลังสิกดกูกำลังสิเปิดประตูลงไปสิไปอะไรซุ่มเด่นไพ่เป็นบ่กูเห็นแม่กูนั่งอยู่
บ่กล้าติเป็น
โอ้ย
นั่นนี่ว่า
ปิดประตูเติม
คือมันเป็นพอดีเจ้าหนึ่งขัดสั้นไม่แต่งเล่นไพ่หัวหน้าว่ากล้าดา
<laughs>
งวดหนึ่งก็จะบอกสู่ฟัง
เออ
เล่นดัมมี่
อืม
อีสองกับอีอุ้มเนี่ยมันเป็นตัวอันตราย
<laughs>
คัน
ดัมมี่เนี่ยมันบ่
แม่คันโง่อีสองปั๊บคือต้องได้หลายเขาโง่เขาเรียกโง่อีโต
เออ โอ้
ไม่ใช่แต่งทางโง่สองวันหนึ่งปวดเงี้ยวจนเงี้ยวใส่ส่งจะคิดเบื้องหลอดเนาะ บ่กล้าโลเรียนไหม เพราะถ่าสอง
ปะนันตี
อีหลี
ป๊าดเราเป็นไห้ปะนันตีมึงเด้อ
ลูกกับบ่กล้าลุกได้มัน
เป็นยัง
บ่กล้าลุกไปเงี้ยวได้มัน
เป็นยัง
ก็คือโลออกเหมือนกัน จะเป็น ก็เลยอยากให้ผู้เป็นลูกเป็นเต้ายังหัวหน้านกเนี่ยเป็นลูกไม่แต่งเนี่ย
เออ
อยากแบบว่าแม่นบ่ตั้งเงินเดือนให้เราก็ซื้อแพมเพิร์สให้เราใส่
แล้วถ่ายยัง
ฮะ
แล้วถ่ายยัง
ถ้าสองดอกจิก ถ้าโง่อีสองเนี่ย
โอ้ป๊าดเบียดเป็นไห้ปะนั่นเนาะเงือดไหล
แล้วก็ว่าเป็นให้ปานานว่า
อุตส่าห์ดีใจว่าน้องอุ้มน่ะเป็นคนอยู่ดูแลแม่
แมน
ก็ดีใจแล้วว่ามีคนดูแลแม่
ก็
แต่ที่ไหนได้
เขาก็น้ำดูแลเรื่องวันหนึ่งอุ้มไม่ได้ไปน้ำ
เออ
มาบักสุดใจก็ไปน้ำเราอยู่ เอาอีหลีตีสามมาบักสุดใจมาบักสุดใจย่างไป
เออ
ไม่แต่งว่างที่ละมาบักสุดใจเลี้ยวกลับไว้กันเลย
เออ
เออเดี๋ยวแม่ตามไป มาบักสุดใจย่างกลับเลยไหม
มันรู้จักความมีหลีเด้
เอ อ ปาดเรียน
โอ้ป๊า
การเรียนแน่จนไหนหมามาน้ำเหมือนจังเลยบางหนึ่ง
ด โอ้เป็นไห้อีหลีเว้ย
น่าเกลียดอีหลีเด้
เงือดไห้เงือดขาดเนาะ
เอาแต่โต๊ะก็ไปใส่นอเดี๋ยวนะ
ไม่ยัง
หาโต๊ะจักบาทกัน
แต่งตัวยังไม่ยังมือนี่
ฮะ
แต่งตัวไปยังไม่ยังมือนี่
สร้างแต่งหน้าฟรีแลนซ์
ยังก่อ
สร้างแต่งหน้าฟรีแลนซ์
สั่งแต่งหน้าฟรีแลนซ์
แมน
เอาเครื่องยังก่อเอาหุ่นบ่
ฮะ
หุ่นในการแต่งหน้าบ่
ก็คันมีหุ่นก็ดี
เอาบ่จากหุ่น
เอาได้อยู่ไม่ใช่แต่งทั้งที่ดีครับ เจ้าใหญ่คอยแต่งไผจะว่ามา
กิ๊ก
ฮะ
มาพี่ มานี้
อืม
เออ
น้องเสีย
ฮะ
ก็ว่าน้องเสีย
เสียติเสือ
เสีย เสีย
เสืออีกแล้วบ่ เสือ
เสีย
เสือจะใส่ มามี
เสีย บักเสีย
เอาเสือหรือตรง
เสียอุ้ยตรงกันได้
<laughs> เสือดีกว่าวะ จะมาตรงต่อ
ดี
นี่ เดี๋ยวเขาสัญญากันก่อน
ว่า
เขาสัญญากันก่อน
เรื่องไหน
อย่าเฮ็ดน้องไปทัว
บ่เคยเห็นไปทั่วจักเทีย
บ่ได้ บ่ได้มึงเฮ็ดไปทัวบ่ได้
นี่ละมองนี่ละมองว่า
ว่ายัง
มองบ่เป็นเตามากคือมองนี่ละ
โอ้ย อีเถ่าตัณหากลับเอ้ย
เอาเท่าจังใด
อีนั่นน่ะหังอันตรายก็ข่อยเด้อ
เอาสิไปใส่บัด
<laughs> มึงอยากไปห้องกูตีว่างันนี่
ก็ไปอยู่
ไปหาที่แตกตี
เอา
ข่อยวางสี
ฮะ
อันข่อยเว้าสู่เราฟังว่ามื้อนี้เจ้าเอาผัวมา
<laughs> กูบ่ได้ มึงสิมาบอกออกเลยสถานแม่มึงตี
เออ
ห่วย
เฮาเว้าแต่เฮาก็ได้ท่าน บ่ได้ยินเด้ออยู่หั่นบือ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  บือแล้วไหมข่อยว่า
หยัง
เจ้าผัวมา
<laughs>
ตาเลียกขึ้น ตาเลียกขึ้น คันว่าผัวเจ้าแล้วมักเบิดเลยนี่อีหลีเว้าซื่อจ้ะ แม่นเจ้าเอาหมาเป็นผัวแล้วก็มัก
โอ้ย กสิโพดโพดดอก
บัดนี้คุ้มข่อยพาเขาไปเบิ้ง
ไปเบิ้งยังวะนี่
เบิ้งผัวเจ้า
<laughs>
พอไปเบิ้งแล้วปั๊บ
เออ
เขากลับขึ้นไปห้องนี่
เออ
จินตนาการสูงได้อีนี่
เออ
ทุบหมอยอยู่
โอ้ยสั่งว่าตายเนาะ ตายว่าตายกับเป็นอย่าง
เอา
ตายโลด
เบ้าสู่เราฟังกันเพราะไล่ออกได้ไล่ออกแล้วเด้อ
ตอนช่วงตลกกูสิว่ามากกันแล้วกันละต่อไปนี่กูเงินให้เงินขาด
คันเพราะไล่ออกได้ไล่ออกรถ
มึงรู้ปะ
เนี่ย
กูสมควรที่ไล่มึงไปออก
บ่
กูออกมาตั้งแต่ต้นจะว่าฮอดปัจจุบันนี่ไม่มีผู้ใดรู้ว่ากูเอาไผมาเลย
เอาเฮาอย่าไปบอกเพิ่นติล่าให้เป็นคอย
บ่บอกตีดิ
กระเจ้าอย่าบอกคอยจะบอกเอง
โว้ย
เซอร์ไพรส์
ความลับบ่มีในโลก
ตี
นี่นายแบบ
ถือไว้จะแต่งหน้าให้เสีย
อย่าเห็นน้องไปทัวร์เด้อ
โอ้ย
<laughs> เอ้กูเห็นแปลงแล้วกูเป็นไอ้บุ้ย
การแต่งหน้าเนี่ยโอ้ยแป้งกับบ่แก่นะภาคกีมไง
อย่าเด้อ
บ่มัน
น้องเดินทางไกลกลับอุบลบุดิ
เอียง
น้องไปอุบล
กับมืออื่นไม่ได้ไล่ตัว
เอาเมื่อไหร่เขาก็มีงานของเขา
คำประกาศ
มึงสิเสียหน้า
โอ้ย
เมียแต่เนาะบอกคันท่า
ซุ่มหนาเวทีกรีดอย่างโดดดิเซ็ตหนาให้น้องซื้อๆแหม
คัน ถ้าแปลงไปแล้วเนี่ยคันประกาศลงเซเว่นก็ฝากผู้อื่นซื้อก็ได้ดอก
แพ้
ไม่ยัง
บักผียำนามึงสูตรกู มึงคือเป็นตาสร้างแถว
ลักแป้งผู้ใดมาท่าอีกวัน
ลักแป้งผู้ใดจ้างใดมึงเบิ่งดูมึงคิดตัวให้มึงดูมึงดูปาดมึงสักให้กูยักเทียบอสันดานหมาเดี๋ยวแป๊บนึง
อีหยัง ถอดให้หยังถอดให้หยังมันเหลียวไ่เห็น
อีหยัง
มันเหลียวไ่เห็นแป้งไหมเสียขาวไหมโอ้ยแม่
ถ้าน้องดีๆอย่ามาใกล้
คันเปรียบเทียบเนาะ